ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดยน้ำพริกอาริยา สถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม ความรักในอิสลาม ความรักเป็นคุณธรรมที่แสดงออกถึงความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจและความเสน่หาทั้งหมดของมนุษย์ ความรักเป็นแก่นแท้ของศาสนา มนุษย์ต่างมีความรู้สึกหลากหลายรูปแบบในความรัก ความรักเป็นพื้นฐานของศาสนา เป็นหลักสำคัญและเป็นองค์ประกอบของอิสลาม ผู้ที่เป็น muslim จะต้องมีความรักที่มีต่ออัลลอฮ์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อจะทำให้การนับถือศาสนาของเขานั้นครบถ้วนสมบูรณ์
พอพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ยอยากให้พี่น้องได้เรียกว่าจำแนก แบ่งแยกให้ชัดเจนนะครับบางคนใช้ความรักแบบ เหมารวมนะครับก็เลยอยากให้พี่น้องเนี่ยได้ได้ได้เรียกว่าจำแนกแยกแยะประเภทของความรัก เพื่อที่จะให้หัวใจของเรายังไงฮะ รู้จัดจัดการความรักของตัวเองได้ถูกต้อง บางคนเอาความรักที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์มาปนกับความรักที่เกี่ยวข้องกับสามีภรรยาบางคนเอาความรักที่ระหว่างเรากับพ่อแม่นะครับมาซ้ำหรือมาทับเส้นกับความรักที่ระหว่างเรากับสามีภรรยาของเรานะฮะบางคนไม่สามารถแยกความรักนะครับแต่ละประเภทหรือความรักที่ควรมอบให้แต่ละบุคคลนะฮะแยกไม่ได้นะครับก็เลยบางครั้งส่งผลเหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะทำไมนะนะครับเราถึงมีความปัญหาเรื่องของความรัก นะฮะความรักทุกคนบอกว่ารักคือความเข้าใจรักคือความสวยงามรักคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันรักคือแรงบันดาลใจรักคือ ทำให้ฉันรู้สึกว่า มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นรักคือทำให้ฉันมีกำลังใจมีกำลังที่จะออกไปทำงานในแต่ละวันแต่ละคนก็จะมีนิยามของความว่ารัก รักต่างกันไปแต่เอ๊ะทำไม แต่ละคนที่นิยามไปแต่ทำไมปัญหาเรื่องของความรักมันยังคงเกิดขึ้นทุกๆวันนะครับ หัวใจของเรานะครับความรักเหนือที่สุดก็คือรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะพี่น้องเหนือสิ่งอื่นใดคือเรานั้นรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากกว่าสิ่งอื่นด้วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอัลลอฮฺได้บอกท่านไว้นะครับวะฮยูลงประทานอัลกุรอานมาให้กับท่านเนี่ยอัลลอฮฺบอกท่านนบีมุฮัมมัดให้ไปประกาศให้ไปบอกต่อนะครับว่า หากบรรดาบิดาของพวกเจ้านะครับหรือบรรดาลูกหลานของพวกเจ้านะครับหรือบรรดาพี่น้องของพวกเจ้าและบรรดาคู่ครองของเจ้าทั้งหลายนะครับรวมถึงเครือญาติของเจ้าทั้งหลายนะครับรวมถึงทรัพย์สมบัติของที่เราแสวงหาได้มาเนี่ยนะครับและสินค้าที่พวกเจ้ากลัวที่จะจำหน่ายมันไม่ออกเนี่ยนะครับและบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับพวกเจ้าจงพึงพอใจนั้นเป็นที่รักใคร่แก่พวกเจ้ายิ่งกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺแล้วไซจงรอคอยเถิดนะครับจนกว่าอัลลอฮฺจะทรงนำซึ่งคำสั่งของอัลลอฮฺและอัลลอฮฺนั้นจะไม่ทรงนำทางแก่บรรดาผู้ที่ละเมิดนะครับตรงนี้จากอายะห์ตรงนี้นะครับหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ไล่เลียงว่ามนุษย์มักที่จะรักอะไรนะครับหนึ่งนะครับอัลลอฮ์บอกว่ามนุษย์รักอาบาอุกุมพ่อแม่ เรารักมากอาบะนะนะครับลูกหลานนะครับอิควานุกุม พี่น้องนะฮะอัซวาชคู่รักคู่ครองนะครับวะอาชีรอยุกุมอาชีรตุกุมเครือญาตินะครับอัมวานทรัพย์สมบัตินะครับติจารอธุรกิจของคุณนะครับเนาะมาซากินบ้านเรือนที่พักอาศัยทั้งหมดเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนรักและก็ห่วงแหนแต่พี่น้องทราบหรือไม่ครับว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับความรักที่ให้นั้นนะครับนั่นคือประเภท ที่อัลลอฮ์ได้แบ่งบอกอย่างละเอียดว่าคนเรามักที่จะเทใจไปให้ให้บุคคลประเภทต่างๆที่ได้กล่าวไปรวมถึง ที่พักของตัวเองและก็ติชาเราะธุรกิจของตัวเองนั่นคือเป็นสิ่งที่มนุษย์ห่วงแหนและก็รักมาก แต่พี่น้องทราบหรือไม่ครับว่าหลักการอิสลามมองว่าสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดตะเกียที่เป็นอายะห์กุรอานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพ่อนะครับพี่น้องนะครับ ลูกหลาน ครอบครัวสามีภรรยาเครือญาติธุรกิจรวมถึงที่พักทั้งหลายที่เราหวงแหนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ การให้ความรักนะครับเราต้องมาให้อัลลอฮ์เป็นที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าหากบรรดาบิดาของพวกเจ้าและบรรดาลูกๆของพวกเจ้าและบรรดาพี่น้องของพวกเจ้าและบรรดาคู่ครองของพวกเจ้าและบรรดาญาติของพวกเจ้า และบรรดาทรัพย์สมบัติที่พวกเจ้าแสวงหาไว้ และสินค้าที่พวกเจ้ากลัวว่าจะจำหน่ายมันไม่ออกและบรรดาที่อยู่อาศัยที่พวกเจ้าพึงพอใจมันนั้นเป็นที่รักใคร่แก่พวกเจ้ายิ่งกว่าอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และการต่อสู้ในทางของพระองค์แล้วไซ ก็จงรอคอยกันเถิดจนกว่าอัลลอฮ์จะทรงนำมาซึ่งคำสั่งของพระองค์และอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงนำทางแก่กลุ่มชนที่ละเมิด
วันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าแต่ละคนนะครับความรักที่มีต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราเชื่อว่าเราเป็นพระเจ้าเราทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ความรักที่แท้จริงเรามอบให้อัลลอฮ์หรือเปล่า ความรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องเหนือสิ่งอื่นใด ดังนั้นวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าบุคคลที่มีความรักต่ออัลลอฮ์น้อย ส่งผลมากในครอบครัวทันทีเลย ถ้าเราทุ่มให้กับอัลลอฮ์น้อยนะครับแสดงว่าจะส่งผลความรัก นะครับคนในครอบครัวอย่างแน่นอน เพราะอะไรฮะขนาดอัลลอฮ์เนี่ยเรายังทิ้งได้ลงคอเรายังไม่ไม่ไม่ดูอาต่อพระองค์เรายังไม่ละหมาดให้กับพระองค์เราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะครับพี่น้อง แล้วเราจะเป็น นะครับคนดีของคนรักของเราได้อย่างไรดังนั้นจุดแก้ปัญหาที่ด่วนที่สุดคนที่ทะเลาะกันเนี่ยนะครับมักที่จะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ต้นเหตุถ้าเกิดว่าเรามีความรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว บุคคลที่รักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเชื่อมั่นเชื่อเหลือเกินนะฮะบุคคลเนี่ยจะเป็นบุคคลที่เชื่อมั่นในหลักการ และปฏิบัติต่อหลักการ ไม่มีครอบครัวใดหรอกครับที่สามีภรรยาละหมาดครบ สามีละหมาดครบภรรยาละหมาดครบภรรยาแต่งกายมิดชิดเรียบร้อยสามีไม่เที่ยวเตร่สามีไม่ยุ่งยาเสพติดนะครับสามีไม่ไปเที่ยวร้านอาหารในยามค่ำคืนนะครับภรรยาไม่นั่งไปนินทานอกบ้าน ถ้าบุคคลอยู่ในศาสนาเนี่ยเขาจะไม่มีพฤติกรรมดังตะกี้อ่ะ อย่างนั้นถ้าไม่มีพฤติกรรมดังกล่าวตะกี้นะครับ ปัญหาในครอบครัวเกิดขึ้นเปล่าไม่เกิด ปัญหาในครอบครัวเกิดเกิดขึ้นจากอะไรครับ สามีชอบไปกินข้าวนอกบ้าน สามีชอบไปนั่งด้านนอกนานๆ ภรรยานะครับเดินตลาดเดินห้างสรรพสินค้า เวลาที่อยู่ร่วมกันเนี่ยน้อยมากๆสามีกับภรรยาเนี่ยเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยน้อยมากๆนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราเทใจให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เรารักอัลลอฮ์นะครับเราจะกลายเป็นคนรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและเมื่อเรากลายเป็นคนรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะเป็นคนรักของสามีของเราเราจะเป็นคนรักของภรรยาของเราโดยอัตโนมัติ ให้เชื่ออย่างนั้นให้เชื่ออย่างนั้นนะครับนั่นคือความรักประเภทที่หนึ่งความรักที่เรามีให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
سبحانك.